มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี จัดงานเกษียณอายุราชการ บุคลากร มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ประจำปีพุทธศักราช 2566 ด้วยรักและผูกพันครับ เวลา 19 นาฬิกาของวันที่ 22 กันยายน 2566 ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.กัญญาบาล อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ได้เป็นประธานในพิธีงานมุทิตาจิตแด่ผู้เกษียณอายุราชการ ของบุคลากรมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ประจำปีพุทธศักราช 2566 ด้วยรักและผูกพัน ณ ห้องประชุมพระนารายณ์ชั้น 4 อาคารรัตนเทพสตรี โดยในปีนี้มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี มีผู้เกษียณอายุราชการทั้งสิ้นจำนวน 9 ท่าน ซึ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีได้เห็นความสำคัญและคุณค่าของบุคลากร จึงได้ร่วมกันจัดงานนี้ขึ้น เพื่อแสดงกตเวทิตาจิตและผู้เกษียณอายุราชการทุกท่าน ซึ่งเปรียบเสมือนฟันเฟืองสำคัญในการปฏิบัติราชการด้วยความวิริยะอุตสาหะ ความตั้งใจที่อุทิศให้แก่มหาวิทยาลัย โดยทุกคนต่างรู้สึกเสียดายในความสามารถของผู้เกษียณอายุราชการ และขอขอบคุณที่ทุกท่านได้ทุ่มเท แรงกาย แรงใจ และสติปัญญาของท่าน ร่วมกันพัฒนามหาวิทยาลัยให้เจริญรุ่งเรือง สมควรแก่การยกย่องสรรเสริญเป็นอย่างยิ่ง โดยมีนายสมนึกเต็งชาตพันธ์ ประธานคณะกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัย คุณสมเกียรติหุนสกุล นายกสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ผู้ช่วยศาสตราจารย์จินตนาเวชมี ประธานชมรมเพชรเทพสตรี ได้มอบหมายให้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เฉลิมชัยหานกล้า รองประธานชมรมเพชรเทพสตรี พร้อมคณะกรรมการทุกฝ่ายได้เข้าร่วมงานมุทิตาจิตแด่ผู้เกษียณอายุราชการของบุคลากรมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีในครั้งนี้สำหรับผู้เกษียณอายุราชการประจำปี 2566 ประกอบด้วย รองศาสตราจารย์ดร.กาศักดิ์เต๊ะขันหมาก ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ประสานฉลาดคิด ผู้ช่วยศาสตราจารย์คชาสายกุล อาจารย์พันทุนมินวงศ์อาจารย์ชุติมาธนูธรรมทัศน์ผู้ช่วยศาสตราจารย์สัญลักษณ์สุพนาม คุณสมดาวินิตกำธร คุณศศิภาเกตเจริญ คุณสร้อยนภาศรีอัมพร บรรยากาศเต็มเปี่ยมไปด้วยความประทับใจครับ